ณ ณฐานที่นี้ เราจะย้อนรอยถอยหลังมายังให้มาพบกับขุนพลทรพาน หลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่ทองคำไปหานายสิงหา ทองคำได้เล่าเหตุการณ์ ให้ขุนพลทรพานทราบ ว่านายสิงหาข่มขืนแล้วไม่รับผิดชอบ ได้หนีออกจากบ้าน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดหาความเข้าใจตอนต่อมาดีครับท่าน ในกวังลูกสาวบอกเหมือนเมียขึ้นแทง หัวแกงข้าซะ กูหาทางสร้างแผนแก้แค้นมัน แต่มันดันซอกกับแล้วซับหน้ากู ตัวเป็นนู่คิดจะสู้พญาสิง หน้าไปยิงไงตายหามันมามู เรื่องนักเลงกูเข้ากันซึ่งฉันครู พวกแกรู้ควีมือกูหรือยัง แต่กับปีสิงหาพอจะฆ่าไม่ได้ เพราะเป็นใจลูกไม้ปองหวัง ก่อนจะตายแล้วให้ได้สักครั้ง หลังจากนั้นแหละต้องกำมั่นใจ ทั้งแดงทั้งควัดทั้งพัดทั้งร้อน พอนะ ถึงจะนอนลูกก็ยังร้อนไว้หยุด กูอายชาวบ้านเกือบจะตายอยู่แล้ว เป็นลูกถึงขุนพลทรพาน ไปทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิง กูจะเอาปิ๊บคลุมหัวเลยตอนนี้ ไม่รู้เลยป่ะ แต่เต้นไม่ช่วยเลยจ้านผู้ก่อตายผู้ก่อตายเลยค่ะ นายก้องอย่าพูดหน่อยเอออย่าพูด ไม่รู้เลยกันวันคนหน้าโลนหลายคนหลายคนแล้วแต่พูด มึงจะทำยังไงตอนนี้ ไม่รู้เลยป่ะไอ้ที่ง่านี่ ตอนนี้มันหนีไปบ้านเร็ว มันหนีไปที่ไหนอ่ะ บ้านใหญ่อ้อมนุกะเออ บ้านไปห้ามนุกะ ตอนนี้มันไปกันแล้วกะ แล้วกูทำยังไงอ่ะ ไม่รู้เลยพอพอจะลาดนี่พอเรา ทำปลื้อกระไดพอเออไอ้ใดที่ง่าเป็นปัวเป็นปัวนี่กะทำปลื้อกระไดนี่ เออมันคิดหนักกู อ่ะนึกออกแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้มีขุนโจรในเสือดำเสือดาว มันออกอาละวาดหนัก เราไปฆ่ายายหอมกับอีสีนวล โอ้นี่จะเล่นว่าไปฆ่าจางเอาฮะ ฆ่าช้างเอาฮะยังไงไอ้ไอ้พี่ไอ้ ปรับ ก็ยังว่าจูป่าทิศก็ยังฆ่าจางเอาฮะ ไปฆ่ายายหอมฆ่าไอ้ไอ้จี้นวลตาย เพราะว่าไอ้จี้งามันเป็นพวกเป็นพวกของไอ้จี้นวล ทีนี้จี้นวลก็พึ่งก่อนลูกไม่ไม่ ทีนี้จูไปฆ่าจูต้องการไอ้จี้งาแต่กูว่าจูกิดพิษ พิษเหลือปีปลาบ ไม่รู้แต่กูจันหนีต้านนั่นนี่ ว่าพิษเน่ ไม่รู้เลยปอฉันไม่ยอมนี่อะ เอาฐานตกลง กูจะปลอมแปลง เป็นไอ้เสือดำไม่เสือดาว หาได้ปอเออไปไปแต่งตัวมาเลยค่ะปออย่าให้เขาจำได้ เอาละ โอ้เท่จริงๆเลยพ่อ เป็นยังไงบ้างปรับ มีลุ้นไหม มีลุ้นกันเนี่ย แต่กูว่าแต่งตัวปัญญาจัดหน้ากลิ่งคำ ถ้าอย่างนั้น เราไปฆ่ายายหอมอีสีนวล ให้มันตายไปเลย มึงจะได้สมปรารถนา เนี่ยก็เรียกว่าทำเรือนเล็ดให้เป็นเรือนใหญ่ ไอ้จีแจน ไม่รู้แล้วไปเพอไป หาตกลง ไปบ้านสงโพไรเลยไป งอเล่ปลอมแปลงกาย ร้องเพลงกายใจน้ำว่าเสือดำเสือดาว นำลูกสาวรีบอกเลยนอกแก่ ใกล้จะคำยำแสงและสุริยาแล้วรีปากหน้าไม่มุง เธอไปบ้านทุ่งโพไร ไปบ้านทุ่งโพไร สถานที่นี้ เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านทุ่งโพไร หนึ่งในนั้นคือบ้านของยายหอมกับลูกสะใภ้ ยายหอมเป็นหญิงแก่แม่ไม้ มีลูกชายคนเดียว ชื่อว่านายสิงหา ตอนนี้นายสิงหาไปเป็นทหารเกณฑ์ปีกว่าแล้ว ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อศรีนวล เป็นเมียของนายสิงหา วันนี้แม่และลูกจะปรึกษาหารือกันเรื่องอะไรโปรดให้ความเข้าใจตอนต่อมาเลยครับท่าน แม้นใจในความรักนักหน้าหนู มากินอยู่กับไปสิงหา โดยไม่ได้วิวาห์ เจ้าเป็นลูกผู้ดีมีฐานะเสียสละรักลง หัวหน้าสงสาร อยู่น้ำลายปลายนาทรมัน บางครั้งฉันจะกรอกหมอ หัวก็ไม่มี ต้องทำนาทำลายหาผู้เอ้ย เพื่อจะย่อยไก่จะไล่ ว่าเธอไม่นี่ ไงสิงหาติดตานานสองปี แถมยังมีลูกชาย ไว้ง่ายเลี้ยงดู อ๋อแล้วแม่สงสารนวลเสียหนัก เฮ้ลูก คุณโยนออกมาที่กัน แม่เห็นใจในความรักลูกเออ สวัสดีค่ะแม่ เจ้านิยม ทอดทิ้งครอบครัวที่มีทรัพย์สินโภคทรัพย์ลูกเออ หอบพาหอบพ้นมาอยู่กับสิงหาโดยไม่ได้วิวาห์ ค่ะแม่ คนเรามีจนไม่สำคัญ อยู่ที่ใจครับแม่ คนเราไม่มีอะไรสร้างฐานะก็ได้ คนจีนมาจากเมืองแม่คิดดูสิ ว่ามาสร้างฐานะ มีตึกมีบ้านมีรถ คนเราอย่าไปคิดอย่างนั้น คนเราผัวเมียเนี่ยซื่อสัตย์ต่อกันมันก็ดีอยู่แล้วแม่ ฮ่าย กูดี ชาติดีใจนักหน้าได้ลูกไปที่พันนี้ ฮ่าไม่ได้แล้ว ดีตั้งนอกดีตั้งในลูก มึงดีไปเสียหมด ขนาดแม่นี่จนไม่มีเลย เวลานอน เห็นเดือนเห็นวันเพราะสร้างซี่มันรัว เวลาก้นตกตีงต้องอบ มาโซ่ เอาสร้างซี่มาโรง เอาโคมน้ำมาโรงก้นตกอำนาจที่จน นี่วันนี้ก็ไม่รู้ทำไรลูกข้าวสั้นกับยาปีมด อีไปห้าปูห้าปลาที่ไหนก็ได้ อ่าพอได้เลี้ยงชีพลูกนะ ใช่แล้วค่ะแม่ วันนี้ตลกวันนี้แม่ออกไปหาปักหายาเอาไปใกล้ในลาดลูกวันนี้มึงอยู่บ้าน แม่คะ ให้สีนวลไปดีกว่าหายมึงอยู่บ้านนี่แหละ อ่าพอได้กว้าวบ้านกว้าวเรือนลูก เดี๋ยวแม่ไปเอง <coughs> ถ้าอย่างนั้นแม่ไปเถอะ สีนวลจะอยู่บ้าน อ่าได้ลูกได้เดี๋ยวแม่เดินทางออกไปหาของป่าลูกนะ ค่ะแม่ งอเหลวกว้าวปลอบควัน หัวปลอบวันปันผูกลูกซะไป เหมือนแม่ได้ยาเสริมจะลมใจ ขณะนั้นพวกผู้ร้ายเข้ามาไกล เคอาที่อาสา แอบรู้ได้ภายใน ทำอะไรตามสบาย แล้วพวกผู้ชายไม่มี โอแล้วเปิดประตูเข้ามาลง แม่ค้าไม่รู้ใครมา ฮะ ใครมาลูก ไม่รู้ครับ เปิดประตูแล้วก้าวก้าวมาลง ควงใหญ่อ้อมกับซาพายเมียนี้ พวกแกระยำธรรมปลี ไปบอกเจ้าหน้าที่วันนี้ตาย <laughs> เยออม เอ้ นี่โจรว่านาย เรานี่คือขุนโจรไอเสือดำ โอ้ นี่คุณโจรใช่แล้ว แล้วมาปล้นอะไรจ้านน่ะลูก กูไม่ได้มาปล้นมึง เอา แล้วก้าวบานปิดเลยกันนั้น กูต้องการมาเอาชีวิตมึง เอาแล้วจ้านปิดไรมาเอาชีวิตจ้านฮะ มาฆ่าจ้านเรื่องไร มึงเป็นไปบอกเจ้าหน้าที่ ว่ามีการปล้นทุกครั้งเป็นฝีมือไอ้เสือดำไอ้เสือดาว ปากเปียกยิงปาก เฮ้คุณโจร คุณเข้าใจผิดแล้ว ทำไมอ่ะ เพราะ แม่อยู่แต่บ้านไม่ได้ไม่ได้ไปบอกเจ้าหน้าที่ที่ไหนคุณเข้าใจผิดไปสืบว่ายังไง ไม่รู้ กูไม่ต้องสืบ โอ้มันไม่ได้เลยตัดสิ้นปันนี ตัดสิ้นมืดปันนีไม่ได้ กูไปสืบมาแล้วว่ามึงเนี่ยเป็นคนปากเปียกไปบอกเจ้าหน้าที่ ว่าทำทำการปล้นทุกครั้งเป็นฝีมือไอ้เสือดำไอ้เสือดาว วันนี้กูจะมาเอาชีวิตมึง เฮ้จ้าคุณโจรเออ เต้นนึกจากตรงนี้ตา จากห้วยห้างตรงนี้ไป ไปโรงพักบ้านนาเด้อมันกิโล ประมาณสิบกิโล เออ ถึงกิดเลยให้ชาติเดินปากเปียกนี้ ฮะ ไปโรงพักทิพย์ที่นายสุทิพย์ยวน ไปบอกนายทิพย์มันว่าฉันไปบอกว่าการปล้นนั้นเป็นเติน เตินกิตตี้สมองส่วนไหนมาใช้ ฮะ ฉันเดินจากนี้นะไปโรงพักบ้านนา เตินไปเซิร์ฟมาไม่ที ไปทำนาล่วงใจคนหน้าโรงเลยที่ว่าเคยปากเปียก กูไปสืบมาแล้วมึงไม่ต้องเถียง นี่เลยกูที่เที่ยงไงมึงเข้าใจ จากนี้ไปโรงพักบ้านนากี่กิโล ถึงกูเอาเวลานี้เวลาพักอายะอาเวลาเวลาตรงนี้นะ คิดว่าครึ่งวันไปกลับ ไปถุงทองกูไปห้าพักอายาผูก ไปห้าห้อยไม่ดีว่าเออมึงคิดเอาเองที่ มึงเอามาวิเคราะห์ในสมองนี้ เออ ขนาดคนเมายังเข้าใจเลย กูไม่เกี่ยว เนี่ยเขาเรียกว่าดัน คำว่าดันจำใจไอ้นะ เออไม่ยอมรับผิด ไม่รู้เลยวันนี้กูต้องการฆ่ามึงให้ได้ดิ กูไม่เกี่ยว งอแล้วก็ยกปืน เตรียมตัวนี้ลูกเออ พอยกปืนยืนจ้องแล้วต้องหน้าบ้าน แล้วกระจากลูกเรือแล้วสะเทือนควัน ความรักตัวกลัวตายละใหญ่ลงลันและชวนกันนวกวิ่ง ถ้าผู้ใดยิงทันที วันนี้เป็นวันตายของมึงยายหอม มึงไม่ต้องหนีหนียายหอมยายหอมยายหอมหยุดเดี๋ยวนี้ มาทางนี้เร็วลูกเอ้ยมาทางนี้เร็ว ในขณะนั้นนายสิงหาและนายแก้ว ก็ได้เข้าใกล้มาในบริเวณ เขตชายคาของบ้านนายหอมก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ไอ้จองเออมาเร็วไอ้จองเออ เสียงลูกชัดดังบัน ยายหอม ไอ้แก้ว มึงว่าไงดีที่ว่ากันมาปืน อ่าไม่จ่ายแล้วไอ้แก้วปืนปืนปืน เร็ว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  ไอ้หอมวันนี้เป็นวันตายของมึงไม่ต้องหนี วิ่งเร็วลูกเออวิ่งเร็ว แม่ แม่หนีไปก่อน โอ้แล้วขณะนั้น ฮะ เรียบร้อย ลูกสาวกูได้สมหวัง มาเร็วแกเอ้ยมาเร็วมาเร็วอ่ะมันมากูไปแล้ว ไอ้แก้วเอ้ย เออไอ้แก้ว เพื่อจอง ใหญ่อ้อมเป็นลมแล้วแก้ว ใหญ่อ้อมเป็นลมแล้วแก้ว ใหญ่อ้อมเป็นลมเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกินอะไรอ่ะ กินซามาเจ็ดกันไปเร็ว อ๋อกันซามาเจ็ดก็อย่าเพล็ดเลยกันนั้น ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจแต่ไหนเต็มมาเลยนี่ ไม่รู้อะไรสีแดงเว้งผ่านใช่ไหมน้องสีนวลสีแหนนก็เต็มชาติเร็ว มาเลยแก้วมาเร็วเร็ว ไอ้แก้ว เฮียกูไปไม่ทันนี่ น้องสีนวลก็เวออยู่หน้าจอย นี่ไอ้โอมก็ยังเวบเวบอยู่เนี่ยแก้วมาเร็วมาเร็วแก้วมาเร็ว น้องสิงหามาตรงนี้เลยน้องสิงหา ใหญ่อ้อมตุกปูนเร็วปืนเออกูว่ากูตกใจนะแก้ว คนเราตกใจทำไรได้เพ่นี่ เออกันนังเปรี้ยวกูลวงเปล่า ฮะ แม่ครับแม่ พี่ทองแม่โดนอะไร เสียงว่าเดินปูน ฮะ แม่ครับ โธ่แม่ แม่ครับแม่ แม่ครับ ผมไม่มีโอกาสที่จะรับใช้แม่ แม่จากผมไปเสียแล้ว แม่ครับแม่ น้องสีนวล พี่ไม่มีโอกาสมาเยี่ยมน้อง แต่พอมา ทั้งแม่ ทั้งน้องสีนวลก็เสียชีวิต นี่ลูกเออ ก่อนนี้แม่สิ้นใจตาย ใครมันทำร้ายแม่ ไอ้เสื้อดำกับไอ้เสื้อดาวลูกเออ มันฆ่าแม่ แม่ลาก่อนลูก ครับแม่ ชีวิตผมไม่มีโอกาสเลยพี่ทอง หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่ทองครับ ผมไม่มีโอกาสที่จะทดแทนพระคุณแม่ แม่จากผมไปแล้ว ไอ้แก้วแก้ว แก้ว เรียวสวยหลายจง มึงมาแล่เร็วอะ แม่โอ้ย ลูกเคยใจรำมาจองที่มันยิงคนแก่ได้ คำว่าโจรนี่ไม่มีสัจจะในหมู่โจรกูบอกมึงรู้เนี่ยเออ ถ้าตามกำลังคนล่อไปจีบยิงกูพอสักที เพื่อจองเม็ดมันเปล่าๆ เฮียเพื่อเม็ดมันเปล่าๆคนล่อมันเอาชาติคนยิ่งในจีบแค่มึงกินเลย เออนี่นะมันแพงกับเราอย่าผมกูไม่ไป เอาแต่ถ้าไปกับรวมหมดกูไม่ไป ยอดกับกูไม่ไป เออไอ้แม่นกับกูไม่ไป แม่นเล่ากันล้านนั่น <laughs> แต่กูเดียวชุดยอดปีมึงเจือจ้ะ เออจะไปบวชไม่ต้องเปลืองไงนู้แลเม็ดโกแลจอง ไปจึงเอาวนมาร่วมป้อมเยี่ยวเป็นป่อยลวกเลย <laughs> มาตัน สุดยอดเป็นเลยบ่เราวันอย่าเบิด ที่นี่ทำเปลืองเอาดิฮะ พี่ทองครับ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ เราได้รู้ว่า แม่นี่โดนไอ้ไอ้เสือดำไอ้เสือดาวฆ่า เราต้องไปปราบไอ้เสือดำไอ้เสือดาวล้างแค้น ได้น้องได้ เจ้าว่าปีว่าไม่ต้องล้างแกน เปรี้ยแก้ว กินต้ม ที่ใส่ขวดบาวโมดใส่ลังไว้เต็มเปรี้ย รับรองไม่แค้น แต่ว่าถ้ากูกินแล้วตุง ถึงไม่ตุงกะคั่วหรี พระจองเพราะต้มบรบุตร แปลงก็เรียกแปลงแดงไหมแก้วเอออันนี้แปลงแดงไงจองเออ ก็เรียกแปลงโบด แต่ว่าคนสงขลาก็จบ แต่คนสุราษฎร์เม้นมึงกินเล่น้ำส้มโดดก็ว่าแกงโบด ที่จริงกูจดวันเตียงเตียงได้ลูกจากกันไอ้จง ใช่เคยปลาเลยน้อยน้อย แต่แกงคั่วเม็ดอ่ะพอใจโจกันนั้น ถ้าอย่างนั้น เราตามไปฆ่าไอ้สิง ไอ้เสือดำไอ้เสือดาว ปันนี้ตะนอง แต่ว่านี่ปีปัญหา ต้องไปบ้าน ตาพรหมก่อน ได้พี่ทอง ถ้าปนันไป มาแล้วตัดสินใจ งอกว่าดินสิ้นเมตตาแล้วข้าแล้วหรือ จะมาถือโทษท่านแล้วกันถึงนั้น ตั้งวิริยะและมานาใจและรีบตรงไปพบพ่อตา ยายน้องพี่